เบิ่งสีหน้าเบิ่งสีหน้าเป็นมาเป็นแว่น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  ได้มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว เป็นปัว เฝ้า
จะมีจากดอกเด้อค่ะแต่ว่าปูรูปีลีงามงามมาเบิ่งมา
มาครับ
มาวิ่ง แล้วเพิ่งฉันจะเพิ่งเข้ามานะ
เออ
เดี๋ยวฉันเหยียบ
เอามาเคลียร์กัน จนไหนจอไปเป็นยัง
ผมมาไป
แม่นละแม่นละมา
10 กว่าแล้ว10กว่าแล้ว นี่เด้เห็นนะบ่
แม่นเพิ่นเออนั่นแหละ
เด้แบบ เด้ เด้
โอ้คอยตรงมือ
เด้
โอ้แล้ว เดี๋ยวเนี่ยทุลุทีอยู่
จังมา เราทุกมือ เราคอยทุกวันมาแล้ว
แล้ว
น้องมาแล้ว น้องมาแล้วนี่ไง น้องมาแล้วน้องมาแล้ว น้องเพิ่งมาเลยว้าย น้องเพิ่งมาเลยจ้ะ น้องเพิ่งมาเลย
เดี๋ยวนี่เด้ มาพี่น้องปัดออกมีสาม
สี่แต่1 2 3 4 5
แล้วก็ยับไป อ้อมไปพุ่นดูอ้อมไปพุ่นดู
จังมา
ค่อยค่อยเอาค่อยเอา
รอทุกวันรอทุกวันก็มาทันที
นี่อีกครับ
ไปค่อยๆกัน
งามเลย
มีตัวแผ่นพี่น้อง ขาอยู่ใจบ่ ขาจนบ่เห็นละดินกระเหนียวเหนียวปานนั้นมื้อนี้
ฝนน้ำเนี่ย
พี่น้องปุ่นนะ งามค่ะ เห็นกรอบอยู่ บ่ำเอ้ยบ่ำลองดู
นี่อีกสอง
อีกสามนี่
ถึงอีกสามดอก
หาทุกมือ
ที่จนดิ ยุ่งกัน
หาทุกมือแล้วเนี่ยพี่น้องหาทุกมือหาทุกมือ
มันมาแล้ว
บอก โอ้ยขาไปทางนั้น มาบอกกัน นี่ต่างหากใหม่ เพียขาดอกนี่มาตั้งแต่แบบ โอ้ยอีกดอกนึงนี่ ยังบ่พอโอ้ยอีหลีบ่ำเอ้ยเห็ดยังบ่พอต้องหลาย
โอ้ยเขาขึ้นใหม่
พี่น้อง ยังบ่พอกับมี เห็นปะเด้อ ว่าเพิ่นบ่มีดอก
เคลียร์ไปเคลียร์ไป ดอก
ตามไปเอาปุ่นเยอะ ตามละเพีย อยู่นี่สอง พี่น้องมีแต่แนวแกนติ๊ก อ้วนก็อ้วนพูดอ่ะดูค่ะ
ดอกงามนะคน งามงาม บ่ค่อยรูปไปล้างคนนะ
แม่น ว่าสิได้คืนหลังก่อนแปวน้ำเธอก่อนพูดอ่ะ
ดอก
ดอกงาม พี่น้องมึง
ดี
แม่นหมด10กว่าดอก10 มาพี่
พี่น้อง มันหมานเอานี่ก่อน สามใบอยู่นี่
นี่สาม
เห็นบ่พี่น้องต้องมือดี ค่อยๆกิมไป
เบิ่งมือสะสมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ งามเลย ไล่ตัวนี้ไปเลย
ออกทุกปีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาทุกปีวนไหนไปมัน
เขาบ่รู้ว่าเขา กิมสมโซนใดก็บ่รู้ แต่ว่าเขาหาแต่ละปี มันก็ออกอยู่นี่แหละ บ่ออกจุดนี้ก็ใกล้เคียงกันคือเก่าเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นเห็ดอันนั้นไว้ พี่น้อง
มีสองดอกมันอยู่ใกล้กัน
ใส่
อ๋อ งามเลยพุ่น นี่
สั้น ฉันจะบอกเธอว่าคอยเบิ่ง รู้นะคันว่าเห็นเอื่อยเพิ่น เขาก็ผ่านไปที่น่ะหมู่นึงละ สมมุติเนาะ แต่ว่าเขาบ่เห็นเอื่อยเพิ่นนี่นั่นเนี่ยแบบ จะเหลือใจว่าเป็นมืออื่นเพิ่นมากีมเอานะ เท้าก็ดอก ตอนนี้ว่ามีเหตุให้ผิดหวังนี่แหละ ว่าได้หน่อยก็ได้หลายทุกปีอยู่เนาะเฮา
เคลียร์อีกครับ เอาเคลียร์ไป
นะโอ้พี่โยหมองเก้าเขาออกแล้วกับพี่โยมาอยู่ในหลุมนี่เลย
นี่ใช่หลุมของพี่โย งามตัวเนี่ย
งาม
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เป็นสั้นเลยจ้ะ
ค่อยๆพี่ ค่อยๆพี่
เป็นสั้นเลยจ้ะ พอได้มาต้นมาฝากพี่น้องจ้ะ จ้ะ
หลุมหมานครับหลุมหมาน
ปีนี้ยาออกไร
งามกำลังเกิดมาทอกันเบิด สีสวยเพีย เก็บเลยทีนี้ เดี๋ยวยากดันกันถึง
พี่น้อง
งามอีหลี อันนี้ขาวบ่นี่
ขาว ขาวทุย มันเป็นขาวจั๊วะ ขาวทุยทุย อันนี้ก็ยาวใหญ่เด้นะคะ แล้วก็บ่มีแมง อันมันก็บ่มีขาแบบ เป็นแมงแมงขนๆ เหนียวเนี่ยมื้อนี้ค่ะเพราะว่าฝนทื่นลงมาแบบยังไง มองได้บ่ออก
เพิ่นก็อยู่ไว้เนาะอุดอัดอุดอัดขึ้นแล้วฝน
มันก็อยู่บ่ได้ เอาก็เอา10 กว่าดอกอีกค่ะหมู่นี่ งามกระดอกพี่น้อง
ลงไปสวยๆครับ เลาะต่ออีกครับ
มาพ่ออีกแล้วหมู่คือหมู่ใหญ่เนี่ย พันมันไม่เห็นสิ โอ้ดินแก่นกระดอก ดินหากไผ่ตรงไหน สี่ดอกก่อน คิดว่าเดี๋ยวลูกมันจะมาอีกอยู่
นี่ จนว่าย่างไปย่างมาเหยียบประมาณนี้ เลยคอหัก
เนาะ รูปทรงเพิ่นต้องเป็นจั่งซี้
สวยนี่
สี่ดอกเพิ่มเติม ถึง โอ้ย บอมเอ้ย เต็มกะต่าคักๆ เต็มกะต่าคักๆ พี่น้อง มา มา มา
ใช่
มา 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 พูนพูนแม่นหมด โอ้ย บานหมด ดอกจูมสักกะเดียวเห็นอยู่เด้
หนักกว่าบาน หนักกว่าปุง เบิ่งเด้อ
น้อง พี่น้อง มาลามไปพุ่นบ่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ มันเริ่มจากนี่ค่ะ เบิ่ง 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 กระดอกกระเดือก เต็มกะต่า เต็มกะต่า เขาว่าจะเบิ่งทางเธอนำแน่ล่ะ
เออ ฉันยังบ่
เธอมันเหยียบอยู่ โอ้ย คุณนาย มากินของข่อยหน่อยนึง ไป โอ้ย คันแม่น ไม่ว่าคือว่าล่ะ คันมายามมื้อแลงมื้อวานนี่จะเห็นอยู่เนาะบอมเนาะ
เห็น
แต่ว่าอัน มันก็อยู่หม้อโพดดอก ยามเห็ดออกนี่ มึงดูพี่น้อง งามกระดอกกระเดือ
ฝนอะไร มันเกิดขึ้นมันมีบึดเดียวบานเลย
มันดินแข็งนำเบิ่งเด้ สองดอกนี่
เดี๋ยวนะ บ่มีหมู่บ่เด้อ
บ่ แม่งมันกินหมด
ใส่มันกันไปเลย มันๆ ล่ะ นี่ นี่ ขี้ไป
อย่าเหยียบเด้อ ดอกจูมเธอ เห็นบ่ เหยียบ เหยียบ
เอาพี่ก่อน ลองหักเอา ค่อยๆ ค่อย
ๆ พี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง
งามดี
หมดกิน
นั่งเพิ่นรถมา
ว่าเพิ่นบ่รู้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ้านเพิ่น ที่มันมาเลาะแล้วบ่ได้ ว่ามันบ่รู้ดอก อันนี้นะ เห็นหมดสาวเสริมว่าหยังก็บ่ เห็ดยังออกอยู่บ่ซั่น มันถืกน้ำเมื่อคืนนี้พร้อมนี่แล้วเนี่ย ว่าสิอ่อนไปเนี่ย เพิ่นมานี่อยู่บ่
มาทั้งสองทาง
เอากระตีลูกก่อน โอ้ย นี่หัวตะปุง หัวตะบาน นี่หัวตะปุงซะ นุ่มๆๆๆ เด้ ดอกกีก็ได้ บ่เห็นบ่ได้ปัด นั่น ว่าแล้ว เดี๋ยวอึดหนึ่งเธอเอากล้องขึ้นเถิง มันกินยากก็ดี มีแต่เครือใหม่ ออกอยู่เดินคือบ้านเพิ่น เห็นบ่ บ่ได้ซ้ำดอก ดอกนี้ก็งามๆออกมาได้ละ
เสียง
จะเป็นเห็ดหักหรือว่า เห็ดหักหรือว่าฮากหญ้าก็บ่รู้ นี่ได้ส่ำนี้ก็พอดีละ
งาม ตัวนี้นะพี่น้อง ยายาว พุ่นข้างหลัง
ข้างหลังแห่งบานงาม
ถือฝนบานแล้ว
ย่างมาเมื่อวานนี่ยังก็บ่เห็น รุ่นนี้ รุ่นนี้บานเมื่อวานนี่แม่น
นี่นะพุ่น ดอกจูมเพียงงามนี่
เอาไว้ ไป
งามอีหลีที่พี่น้อง
งามแฮง งามแฮง มันอันนั้นบ่ได้เลย
มันมักกินทรายมา
ทรายกอดกันติ มันบ่ขึ้นเลย กอดไว้ ฮากไม้กอดฮากเพิ่นไว้พุ่นน่ะ เนาะ เอา มีปาดขึ้นมา ระยะเท่านั้นพี่น้องเนาะ ก็เด็ด มีแต่ฮากซื่อ
ดอกงามอยู่พี่น้อง
มีแต่ดอกงามเดียว เนี่ย เนี่ย
พุ่นน่ะ มันเป็นหยังเนาะ
ขี้หิน จะได้ปัดอยู่ แต่ว่าสิไปเอาซุ้มบานให้เรียบร้อยก่อน ค่อยสิปัดเบิ่งดอกจุ่มๆ แต่คิดว่าคือจะบ่เหลือดอก บ่เห็นขาหิน
งาม
ที่ดอก มีหลายอีกวะพี่น้อง สิเต็มกะต่าละ หมู่บานนั่นเลยค่ะ แบบหมู่จุ่มอยู่แบบงานเนี่ยค่ะ นะ ปิดไปนั้น งูที่เขาไปรอกันต่อค่ะ มาเพิงไปเรื่อยๆ เพราะว่าหยัง หม่องบ่เคยออก มันก็ออกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ารู้จักเปิง คือว่าบ่รู้จักหม่องดอก รู้จักว่าดอนนี่เป็นดอนเห็ดปวกจังซี่ซะเนาะ
แม่น
นั่นละ ออกอยู่ค่ะ ไป
เป็นไง
โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปป่าใหม่อีกแล้วค่ะเด้อ ป่านี่ก่อน
โชคหมานอยู่เด้อ
โชคหมานอยู่ ได้หนึ่ง สองหมู่น้อย สองหมู่น้อย
ได้สองหมู่ สองหมู่
สามหมู่น้อย หมู่ห้า หมู่สี่ แต่ว่าหมู่แรกงามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมาได้หมู่ใหญ่ พุ่นน่ะ เป็นต พี่น้องเต็มกระตาสาวเสริมสิจัดไว้จังไหนพาไปเลี้ยงเอาดอกใหญ่ไว้พุ่นเนี่ยไปบำบึดนึง
พี่น้องงาม
อีดี
เฮ็ดหยัง เฮ็ดตาไหมวะ
เฮ็ดกระตา
โอ้
ว่าจะเอานั่นเอาดอกบานไว้ค่ะพี่น้อง นี่ กระตามันอ่อนก่อนเด้อ
ได้งามเนาะมักกับแบบแม่
อันนี้พี่น้องมาเบิ่ง การเฮ็ดกระตาไว้ เพราะว่าอย่างที่ คันสั่นกระตาเขาสินั่นสองใบเลยก็ได้เด้อค่ะ ให้มันหนาขึ้นเลย มาสั่นเห็ดเขาจะมุนเพราะว่าสะเสริมจะต้องถือหน่วยนี่อยู่ดีสะเสริมว่าถือหน่วยนั่นเด้อันนี้เขาก็สิมา เฮียงใส่ใครแต่ว่าเพิ่นหยิบง่ายเนาะบ่ำเนาะ
แม่นครับ
ใครว่าเพิ่นหยิบง่ายค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเห็ด หยังก็เห็ดปวกใหญ่
เลี้ยง
เห็นบ่หักเบิด อันน้องบ่นั่นน่ะเพราะว่าเขาต้องไปอีกเด้
รอย
ได้อีกค่ะนะงามงามพี่น้องได้แล้วจังสิเขาก็ปิดไว้ไปนะคะปิดไว้
รอย
อย่าหลงเอาหยังมาเต็งแค่นั้นแหละครับ
น้ำใส่มูลปุย
ตาเขาจะแข็งอันนี้สิหิวไปน้ำได้อยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นยังบ้านได้ยังก็ยังบ่ได้อันนั้นหลายเนาะยังจูมอยู่
นี่งาม
ไปประดับน้ำเอิญหมู่เอิญพวกน้ำค่ะ เอาละนะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทนะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะคะ